วันนี้จะพามาดูต้นไม้สวยๆจ้า ไม่ใช่ของตัวเองหรอกนะจ๊ะของบ้านน้องสาวจ้าบ้านข้างๆนี่แหละ สวยมาก เพื่อนๆมาดูกันนะจ๊ะ นี่จ้าชายชนสวยๆ นี่จ้ะ ต้นนี้ ต้นนี้แดง ไม่ได้เขียวเลยสวยมาก นี่จ้า คนชอบต้นไม้ ตรงไหนสวยๆก็ จะเดินไปดูจ้ะ เพื่อนเห็นไหมจ้าต้นไม้ บอนสี ชายชนสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า อันนี้ฮกหลงจ้าสวยมากสีชมพู ต้นนี้อะไรไม่รู้ไม่รู้จักจ้ะต้นนี้ นี่จ้าโป๊ยเซียนสวยๆสวยมาก นี่จ้ะ สวยงามมาก ตอนนี้ออกดอกทุกต้นแล้วจ้ะ นี่สีชมพู สวยมากจ้ะมีความสุขมากๆเลยได้อยู่กับต้นไม้ดูที่เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า นี่จ้า ต้นไม้สวยๆของเรา ไม่รู้จักเราจะไปชื่ออะไรแต่รู้แต่ว่าเขาสวยตระกูลแคคตัสจ้ะ